ค่ะใน คลิปนี้นะคะก็จะเป็น
Sound, it could be a star emitting light, it could be a duck creating ripples on a pond.
สิ่งที่เกี่ยวกับปรากฏการณ์ดอปเปอร์นะคะดอปเปอร์เนี่ยก็จะเป็นปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ของเสียงกับแหล่งกำเนิดนะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะเพราะว่าในการที่เสียงเนี่ยปล่อยออกมาจากแหล่งกำเนิดเนี่ยมันก็จะมี1อัตราเร็วมีความยาวคลื่นแล้วก็มีความถี่นะคะในที่นี้นะคะเมื่อเสียงเดินทาง
Those are all waves.
ไปหาผู้ฟังเนี่ยผู้ฟัง จะมีการรับฟัง
That's you.
มีการได้ยินนะ
And a car drives past you very fast.
คะเสียง ที่เปลี่ยนไป จากเดิมนะคะนั่นก็คือ
As it does so, it honks its horn,
เรื่องดอปเปอร์
because you're standing in the middle of the road.
จะไปศึกษาความถี่
The horn to you might sound something like this.
ของผู้ฟังนะคะที่ได้ฟังจากอันนี้ก็คือเป็นภาพที่มีรถยนต์นะคะเคลื่อนที่ผ่านผู้ฟังนั่นก็คืออยู่ตรงกลางนั้นนะคะ
Drives
แล้วก็จะมีการ
As the vehicle's coming towards you, the sound waves are being larger,
แสดงให้ เห็นว่าตัวนี้คือคลื่นนะคะ คลื่นเสียงที่เดินทางมาหาผู้ฟัง
so delivered to you louder at a frequency,
ซึ่ง เสียงนั้นก็
which you interpret as higher pitch, because the frequency of sound waves is pitch.
เสียงออกจากแหล่ง กำเนิดนั่นก็คือรถนั่นเองนะ คะ พอคลื่นเสียง
And then when the vehicle passes you and is moving away from you,
ผ่านไป นะคะการได้ยินมันก็ จะเปลี่ยนแปลง
the sound waves spread out, and so you hear them at a lower frequency, a lower pitch.
ไปด้วยนะคะเห็น สังเกตว่า วงตรงนั้นก็ จะมี ลักษณะแผ่กระจายออกไปนะคะ
Passes you and is moving away.
เราก็ จะไปดู
So that's how the Doppler effect works with sound.
สูตรและตัวอย่างโจทย์ กันเลยนะคะ
It also
เมื่อเรารู้ว่า ปรากฏการณ์ดอปเปอร์เกี่ยวข้องกับ การเคลื่อนที่ของเสียงอย่างไรนะคะก็คือมีการเปลี่ยนแปลงแหล่งกำเนิดหรือว่าผู้ฟังมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะฉะนั้นความถี่ที่ออกมาจากแหล่งกำเนิดสู่หูผู้ฟังเนี่ยก็จะมี ความเปลี่ยนแปลงไปนะคะทีนี้เรามาดูที่สมการนะคะซึ่ง FO ก็ observe นะคะ O ก็คือ observe ก็คือผู้สังเกตนั่นแหละ ความถี่ที่ผู้สังเกต นะคะเป็น ปรากฏต่อผู้ฟังนะคะก็คือ FO นะคะส่วน FS ก็คือ source ตรงนี้มาจากแหล่งกำเนิดนะคะส่วนอัตราเร็วของเสียงในอากาศมันก็จะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ V เท่ากับ 331 บวก 0.6 คูณด้วย t นะคะ ตรงนี้ก็คือในส่วนที่เราจะต้องรู้เบื้องต้น ซึ่งเราก็รู้มาก่อนแล้วหน้านี้นะคะ V ของผู้ฟังก็คือบางทีเนี่ยคนฟังอาจจะหยุดนิ่ง นั่นคือ V เป็น0นะคะ แต่ถ้าคนฟังอยู่ในรถแล้วขับตามกันไป หรือขับ อยู่ก่อนขับอยู่ข้างหน้าของรถที่บีบแตรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้น V ตรงนี้ก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้อาจจะเป็น0หรือเป็นค่าใดก็ตามนะคะ ที่ ผู้ฟังมีการเคลื่อนที่หรือหยุดนิ่งนั่นเองนะคะ ส่วน อัตราเร็วของแหล่งกำเนิดก็อาจจะอยู่นิ่งก็ได้อย่างเช่นรถตำรวจจอดอยู่แล้วเปิดไซเรนอย่างเงี้ยนะคะ คนฟังก็อยู่ อีกที่หนึ่งอันนี้คือลักษณะของแหล่งกำเนิดที่อาจจะจอด หรือแหล่งกำเนิดอาจจะเคลื่อนที่อยู่อย่างเช่น รถที่กำลังขับไปแล้ว ปล่อยเสียงออกมาด้วยแตรนะคะ อันนี้คือแหล่งกำเนิดเคลื่อนที่ทีนี้มาดูที่สูตรนะคะ F0 FO นะคะโทษที FO เท่ากับ V บวกลบ VO ส่วน V บวกลบ VS คูณด้วย FS นะคะ มันจะมีบวกลบ ไว้เพราะว่าอะไร เพราะว่าการเคลื่อนที่ของแหล่งกำเนิดและผู้ฟังเนี่ยก็จะมีการเคลื่อนที่ หรืออาจจะวิ่งสวนทางกันหรืออาจจะวิ่งหนีอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้น การที่เขามี บวกลบมาเพราะเนื่องจาก ตัวของแหล่งกำเนิดและผู้ฟังนั้นมีการเปลี่ยนตำแหน่งหรือก็คือเรียกว่ามีการกระจัดที่อาจจะเป็นลบเป็นบวกก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับ ทางหลักนั่นเองเนาะส่วนเรื่องที่สำคัญนะคะ สูตรนี้มาจากไหนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง สูตรนี้มาจาก F เท่ากับ V ส่วน lambda นะคะ lambda ก็เท่ากับ V ส่วน F เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อมันมีการเปลี่ยน อัตราเร็วเสียงก็ตามความถี่ก็ตาม มันก็ได้มาจากสูตรนี้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือที่มาของสูตรแล้วก็นำมาสู่การวิเคราะห์ว่าตัวความถี่ที่ออกมาจากแหล่งกำเนิด มันจะได้ยินเท่าเดิมเสมอไปไหม นั่นก็คือไม่นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราวิ่งหนีหรือเราวิ่งเข้าหาแหล่งกำเนิด มันก็เหมือนกับความเร็วสัมพัทธ์การเคลื่อนที่สัมพัทธ์นะคะ เราจะนึกถึง เวลาที่เราอยู่ ชานชาลาของขนส่งนะคะ เราสมมุติว่าเราอยู่รถอีกคันนึงสมมุติเนาะ เราอยู่รถคันนี้ นะคะรถอีกคันนึงอยู่ข้างๆเราเราอยู่นิ่ง นะคะแต่รถที่อยู่ข้างๆเรากำลังถอยถ้าถอยแบบนี้จะเสมือนว่าเราเคลื่อนที่ไปข้างหน้านั่นเองนะคะก็เสมือนว่าเราเคลื่อนที่ไปข้างหน้าตรงนี้เราเรียกว่าความเร็วสัมพัทธ์นะคะก็คือเราอาจจะอยู่นิ่งแหละแต่เมื่อมีรถถอยหลังก็เสมือนว่าเรากำลังเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะคะอันนี้คือเรียกว่าความเร็วสัมพัทธ์นะ ไปดูต่อนะคะ การกำหนดทิศทางบวกลบของ VO และ VS นะคะ มีหลักการอยู่ว่านะคะ ถ้าลากเส้นกำหนดทิศหลักบวกจากผู้ฟังไปยังแหล่งกำเนิดลากเส้นนะคะ ก็คือลากเส้น ก็ลากระยะทางนั่นแหละพูดง่ายๆนะคะ กำหนดค่า VO และ VS จะเป็นบวกถ้ามีทิศเดียวกับทิศหลัก ก็คือมีทิศเดียวกันกับทิศหลัก ทิศหลักคืออะไรทิศการเคลื่อนที่ของแหล่งกำเนิดนะคะ ส่วนถ้ามันจะเป็นลบก็คือมันมีทิศสวนทาง มันมีทิศสวนทางหรือมันวิ่งหนีอย่างเงี้ยก็เป็นบวกก็ได้นะคะ อ่ะโอเค เพราะฉะนั้นทวนสูตรอีกครั้งนะคะ FO เท่ากับ V บวกลบ VO ส่วน V บวกลบ VS คูณ FS S คือ source แหล่งกำเนิด แหล่งกำเนิดนะคะ ส่วน O คือ observe คือผู้สังเกตหรือผู้ฟัง เรียกว่าผู้ฟัง ฟังคือการสังเกตอย่างหนึ่งนะคะ ในทางวิทยาศาสตร์ ทีนี้เรามาดูโจทย์เลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ อันนี้ตัดมาจาก ตัวที่เป็นข้อสอบ ฟิสิกส์สู่มหาลัยนะคะ รถพยาบาลนะคะ รถพยาบาลวิ่งด้วยความเร็ว 10 เมตรต่อนาที เปิด เสียงความถี่ 500 เฮิรตซ์นะคะ รถโดยสารวิ่งออกหน้ารถพยาบาลด้วยความเร็วเท่าไร คนในรถโดยสารจึงจะได้ยินเสียงที่มีความถี่ 450 คือเป็นอย่างนี้นะคะ เสียงเนี่ยปล่อยออกมา 500 เฮิรตซ์ แต่เขาได้ยินแค่ 450 และอัตราเร็วเสียงในอากาศตอนนั้นเป็น 340 เมตรต่อนาที ถามว่ารถโดยสารจะวิ่งเท่าไหร่ เพราะว่าคนที่ฟังน่ะอยู่ในรถโดยสารนะคะ นั่นก็คือหา VO นั่นเอง VO V ของผู้สังเกตนะคะ ทีนี้เราก็มา ใช้สมการนี้เลยค่ะ FO เท่ากับ V บวกลบ VO ส่วน V บวกลบ VS คูณ FS ณ ตอนนี้นะคะเราไม่รู้ VO นะเราไปวิเคราะห์โจทย์ รถพยาบาลวิ่ง รถพยาบาลวิ่ง อันนี้คือ VS นะคะ แล้วบีบแตรออกมาก็เป็น FS นะคะ อัตราเร็วเสียงในอากาศก็คือ V เห็นไหมคะ ได้ยินเสียงความถี่ก็คือ FO เราต้องการทราบตัวนี้ค่ะ VO ค่ะ ทีนี้ทิศทางจะเป็นอย่างไรนะคะ ทิศทางจะเป็นยังไงคะ จะเป็นลบนะคะ จะเป็นลบทั้ง VO และ VS เพราะว่ามันวิ่งออกจาก ทางหลักนะคะไปดูกันเลย แทนค่าเลยนะคะ แทนค่า FO ก็ 450 นะคะ V ก็ 340 ลบ VO ส่วน 340 VS เท่าไหร่คะ 10 นะคะ ก็ลบ 10 คูณด้วย 500 ไปเลย แหล่งกำเนิดปล่อยความถี่เท่านี้นะคะ ทีนี้เราก็ดูเวลาเราวิเคราะห์นะคะ เราก็ดูตัวนี้คือสิ่งที่เราต้องการหานะคะ สิ่งที่เราต้องการหาคือ VO ดังนั้นเราก็ไปโฟกัสที่ตัวสมการของตัวนี้นะคะ เราก็ย้าย 500 ลงไปหารก่อน ก็ได้ 450 หาร 500 นะคะ เท่ากับ ย้ายตัวนี้ขึ้นไปคูณเลย จะได้จบในครั้งเดียวนะคะ 340 ลบ 10 ได้ 330 นะคะ ก็จะได้เท่ากับสมการฝั่งนี้ก็เหลือ 340 ลบ VO เห็นไหมคะ มันก็จะดูโอเคขึ้น ตัด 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 เอาใหม่ เอาใหม่ ตัดก็จะได้ 297 นะคะ หารกันแล้วนะคะ เท่ากับ 340 ลบ VO เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ VO เท่ากับ 43 เมตรต่อวินาที แสดงว่ารถโดยสารที่วิ่งอยู่ข้างหน้ารถพยาบาลเนี่ยก็จะวิ่งด้วยความเร็ว 43 เมตรต่อวินาทีนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเคลื่อนที่เร็วเหมือนกัน สมการนี้เราก็คงจะย้ายเป็นนะคะ เราก็จะได้ VO เท่ากับ 340 ลบ 297 นั่นเองเนาะ ก็จะได้คำตอบออกมา ซึ่งเราก็จะต้องมีทักษะคณิตศาสตร์อยู่แล้วนะคะโอเค ตัวอย่างนี้ผ่านนะคะ ในกรณีที่รถพยาบาลอยู่ข้างหลัง รถโดยสารอยู่ข้างหน้า รถพยาบาลบีบแตร รถโดยสารจะได้ยินความถี่เท่านี้ แล้วรถโดยสารจะวิ่งด้วยอัตราเร็วเท่าไหร่ อันนี้คือคำถามสำหรับตัวอย่างที่ 2 ก็มีโจทย์อยู่ว่ารถยนต์คันหนึ่งแล่นด้วยอัตราเร็ว 25 เมตรต่อวินาที บีบแตรส่งเสียงด้วยความถี่ 400 เฮิรตซ์ ออกมาผู้สังเกตอยู่ในรถอีกคันหนึ่งกำลังแล่นด้วยอัตราเร็ว 20 เมตรต่อวินาทีนะคะ จะได้ยินเสียงแตรมีความถี่เท่าไรนะคะ ถ้าตอนนั้นอัตราเร็วเสียงในอากาศมีค่า 340 เมตรต่อวินาทีนะคะ โดยตอนแรกนะคะ ตอนแรกอันนี้เอาก่อน ตอนแรกเขาบอกว่าแล่นอยู่ด้านหลังไปทางเดียวกับคันแรกนะคะ อย่าลืมว่าคันแรกเป็นคันที่บีบแตรนะ ถ้าเราจะวาดภาพจะประมาณนี้นะคะ วาดเลย ถ้าไม่วาดเราจะมองภาพไม่ออกนะคะ ในการวิเคราะห์โจทย์แต่ละครั้งเนี่ย ก็ควรจะวาดภาพนะ คันแรกบีบแตรนะคะ ก็เป็น VS ใช่ไหมคะ ปล่อยความถี่ออกมา FS นะคะ ส่วนคันหลังก็เป็น VO observe นะคะ แล้วก็ ฟังเท่าไหร่ FO มีค่าเท่าไหร่นะคะ เท่ากับเท่าไหร่ ส่วนเสียงที่ปล่อยออกมามีอัตราเร็วเท่าไหร่ อัตราเร็วก็303 340 นะคะ ทีนี้เรามาดู จากโจทย์นะคะ จากโจทย์บอกว่า รถคันแรกปล่อยเสียงออกมานะคะ ขออภัย FO เท่ากับ FS คูณ V บวก VO ส่วน V บวก VS นะคะ เพราะว่า วิ่งตามกันไปนะคะ ในทิศทางเดียวกันก็จะเป็นบวกใช่ไหมคะ ก็คือทิศหลักก็เป็นบวกนั่นเองที่ครูให้ทฤษฎีไว้แล้วนะคะ FS ก็คือปล่อยเสียงด้วยความถี่ออกมาก็คือ 400 นะคะ 400 คูณ V 340 บวก VO 20 นะคะ ส่วน 340 บวก V S 25 นะคะ ก็มาแทนค่าเลย คูณด้วย 360 ส่วน 365 นะคะ เพราะฉะนั้นตัวความถี่ที่ผู้สังเกตจะได้ยินนะคะ ความถี่ที่ผู้สังเกตจะได้ยินมีค่าเท่าไหร่คะ ก็นำ 360 นะคะ หารด้วย 365 นะคะ ก็จะได้ 400 แล้วแต่วิธีการนะ อันนี้ก็คือแสดงวิธีทำให้เห็นให้ละเอียดเลยนะคะ ว่าตัวเลขมันมาได้อย่างไร ก็จะได้ความถี่ก็คือ 394 เฮิรตซ์นะคะ อันนี้ก็จะได้ฟังความถี่ที่ลดลง เนื่องจากว่าคันแรกอ่ะเขาวิ่งไปข้างหน้า แต่คันที่เป็นผู้สังเกตเนี่ยอยู่ข้างหลังนะคะ เพราะฉะนั้นความถี่จะได้ยินความถี่ลดลงจากความถี่จริงนะคะ อันนี้ก็คือข้อแรกกรณีที่รถวิ่งตามกันแล้วคันหน้าเป็นคนปล่อยเสียงออกมา เป็นคันที่ปล่อยเสียงออกมานะคะ คันหลังเป็น observe ก็คือผู้สังเกตนั่นเอง frequency ก็จะลดลงนะคะไปข้อต่อไปเลยนะคะสำหรับข้อนี้นะคะก็เป็นข้อที่เรายกตัวอย่างไปนั่นแหละ แต่ว่าข้อนี้นะคะจะวิ่งสวนทางกันนะคะ จะวิ่งสวนทางกันแสดงว่าไม่ใช่ทางหลักแล้วนะคะ ไม่ใช่ไปทางหลักแล้ว ก็ถ้าวาดภาพก็จะประมาณนี้ วิ่งสวนทาง คันหนึ่งอยู่ข้างในฟังนะคะ คันหนึ่งปล่อยเสียงฟึบ FS ออกมานะคะ ทีนี้เรามาดูที่สูตรของเราบ้าง FO เท่ากับ V นะคะ บวก VO ส่วน V ลบ VS คูณด้วย FS นะคะ ก็จะได้แทนค่าลงไปนะคะ V 340 บวก 20 เหมือนเดิมเพราะเป็นรถคันเดิมนะคะ 340 ลบ 25 คูณ 400 นะคะ ปึ๊บ เราก็จะได้ FO เท่ากับ 360 ส่วนด้วย 315 นะคะ คูณด้วย 400 นะ ถ้าเราจะทำให้ละเอียดมากขึ้นเราก็นำมาหารกันนะคะ นักเรียนก็ทำเลยนะคะ ได้เท่าไหร่คะ 1.14 นะคะ คูณ 400 ก็จะเป็น 457 เฮิรตซ์นะคะ นี่ ถ้าวิ่งสวนทางกันนะคะ จากที่เขาปล่อยความถี่ FS ออกมานะคะ เขาจะได้ฟังความถี่ที่มากกว่าเดิม ซึ่งจะต่างจากกรณีที่แล้วนะคะ กรณีที่แล้วเนี่ยก็คือวิ่งตามกัน เพราะฉะนั้นความถี่ที่ได้ฟังเนี่ยก็จะลดลง แต่พอวิ่งสวนทางกันคือมันมีทิศเข้าหานะคะ ดังนั้นความถี่ที่ได้ฟังก็จะเพิ่มขึ้นโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการเคลื่อนที่แบบ Doppler effect ของเสียงนะคะ นั่นก็คือเหตุการณ์ที่ทำให้ความถี่เปลี่ยนแปลงไปโดยผู้สังเกตผู้ปล่อยเสียงเนี่ยอาจมีการเคลื่อนที่หรืออยู่นิ่งหรือเปลี่ยนแปลงไปนะคะ โอเค อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ แล้วก็ ใครที่สนใจเกี่ยวกับวิชาฟิสิกส์นะคะ ก็มา ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ อาจจะมีตรงไหนที่ผิดพลาดก็ คอมเมนต์ได้นะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ